กราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากิน วันนี้สาวบ้านป่าพามากินนมจีนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าวันนี้นมจีน ซื้อมาจากวัด วันพระเลยซื้อมาจากวัดพี่น้องขาชุดละ30 บาทดูสิพี่น้องขา น้ำปะ น้ำยาแบบบ้านๆ กะทิปลาทูแบบบ้านๆค่ะพี่น้องขา นี่ค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ งานคือว่าวันพระเขา มีหลายเจ้าเลยพี่น้องขา วันพระน่ะ ที่เขาขายเนาะ นี่เห็นไหม มาจ้าพี่น้องขาดูซิลินฟ้านะคะ15 บาท ลินฟ้า นะคะมีผักนะคะผักชีลาว ผักชีลาวที่เหลืองๆอยู่ยังไม่หมดเลยพี่น้องขา มะเขือพวง อะไรนะ ลินฟ้า แล้วก็ ถั่วฝักยาวแตงกวาพี่น้องขามาเด้อ กินด้วยกันจ้ะ พี่น้อง คือว่า ไอ้หนมจีนนะ เขาหมักกับมือนะพี่น้องขา หมดแล้วเขาหมักกับมือ หมัก บ้านนอกเนาะ เขาทำหมักกับมือเลยแบบโบราณเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ดูสิ พี่น้อง ผักเยอะๆนี่ไงค่ะพี่น้องค่ะมาด้วยจ้ะ ปลา มาจ้ะค่ะ ถั่ว ไม่หมดสักที จนเหลืองค่ะ เสียดายไงพี่น้อง ผักชีลาว ผักเยอะ โอเค ถ้านั่งลำบากหน่อยนะคะเพราะว่านั่งในวีลแชร์ค่ะพี่น้องค่ะ พรุ่งนี้หมอก็นัดค่ะเอ็กซเรย์ดูขามันจะเข้าที่เข้าทางหรือยัง สัญญาจะได้หัด ย่ำ หัดเดินนิดนึง ปกติสัญญาก็ถือไม้เท้าอยู่แล้วครับพี่น้อง เราอะ ไม่ใช่นั่งบนรถเข็นตลอดไป เราพยายามตัวเองตลอดนะ ทรมานมาก ขาหัก ทรมานจริงครับพี่น้อง อยากพูดให้เป็นตัวหนังสืออะ บรรยายจากใจให้เป็นตัวหนังสือให้ เขาอ่านว่า ทรมานมากอ่ะไม่อยากจะพูดเลยเพราะเราคนพิการอยู่แล้วอ่ะ เดินไม่ได้อยู่แล้วขาอ่อนแรงอยู่แล้ว เลยมาเจอแบบว่าขาหักอีกเนี่ยซ้ำ แถมยังนอนบนเตียงเป็นเรือน นี่ก็เข้าเดือนที่สอง เป็นอะไรที่ทรมานที่สุด แตงกวาหวาน แถมยังมาใส่เหล็กอีก พี่น้องเอ้ย กว่าจะเข้าที่เข้าทางอะพี่น้องค่ะ หมอบอกว่า2 เดือน 2 เดือน ได้ย้ำได้ หัดอย่างเงี้ย ถ้าไม่มี แม่น้องคอย support เรา เรื่องกินบ้าง เรื่องพาไปโรงพยาบาลบ้าง เราตายนะเราแบบว่า รู้เป็นยังไงอ่ะ บอกไม่ถูกอ่ะ บอกไม่ถูกจริง เราต้องพึ่งตัวเองด้วยช่วยตัวเอง อย่าไปหวัง ให้คนอื่นมาช่วยหรือว่า นะพี่น้อง ไม่ต้องไปหวัง คนอื่นมาเขาก็เบะปาก เบะปาก อย่างงู้นอย่างนี้ สมน้ำหน้าอะไรอย่างเงี้ย จริงๆนะพี่น้อง บอกตรงๆเลยว่า สัญญาเข้าโรงพยาบาล2 รอบ ญาติพี่น้องก็มาเยี่ยมบ้าง หลายคนมาเยี่ยมบ้าง ส่วนน้อยมาเยี่ยมเพราะว่าหนึ่ง เราเคยไปดูเขา ไปช่วยเขา เขากลับมาคืน ช่วยเรา นะครับพี่น้อง นี่แหละ ตอนมีชีวิตอยู่ ใครเป็นอะไรก็ให้ไปดู คือว่า ไปว่าเป็นอะไรมั่งสบายดีไหมหรือว่า เป็นยังไงงูนอย่างนี้เราไม่ได้หวังอะไรโอ้โหมา ต้องให้เงินอะไรอย่างเงี้ยต้องให้ของไม่ค่ะซอนญ่าไม่ต้องการแบบนั้นซอนญ่าต้องการกำลังใจ จริงๆ เราเป็นก็ ทุกพอแล้วอ่ะ ทุกพอแล้วพี่น้อง ทุกจนบอกไม่ถูก เงินไม่มีสักบาท ข้าวกอกหม้อยังไม่มีเลยอันนี้เรื่องพูดเรื่องจริง แต่สัญญาทน ก็มี แม่เด็ก คอย support คอย ให้กำลังใจ ส่งค่าแพมเพิร์ส ส่งเงินมา ได้กินบ้าง จริงๆนะ หลานยืมหลานนะ ทั้งๆไม่เคยยืมหลานตัวเองเลยนะ ยืมหลานที่เกาะสมุย ไอ้แพมเพิร์สไม่เท่าไหร่พี่น้อง ไอ้กินไม่มี น้องมีแม่มีเขาจะช่วยทุกวันเหรอคะ เราก็ต้องสู้ด้วยตัวเอง จริงๆนะ สู้จนพี่น้องค่ะ เนี่ยเข้า2 เดือนแล้ว สู้จนใจจะขาด แต่ไม่ท้อค่ะ ไม่มีอะไรที่บั่นทอนจิตใจฉันได้ เรื่องแค่นี้ สู้ค่ะ บางที ลูกพี่ลูกน้องเขาตาบอกเขายังสู้เลย เรื่องแค่นี้ ใครบ้าง อยากขาหัก ถ้าไม่เป็นอุบัติเหตุ ไม่มีใครใฝ่ฝันหรอกนะ จริงๆ สัญญาขาข้างนี้ ขาข้างซ้ายอ่ะ รอบแรกลื่น เหยียบ พลาสติกเกาะสมุยนะตอนอยู่เกาะสมุย ลื่นแล้วก็ มันร้าวใส่เฟือก รอบสอง ล้มเดินล้มอีกในบ้านนี่แหละ ใส่เฟือก ที่เดิม รอบสามเนี่ยในรอบ10 ปี ทุกคน หักค่ะหักสองท่อนเลย ยิ่งขาเรียวๆด้วยนะ ขาเล็กๆด้วย หักสองท่อนเลยค่ะ ต้องผ่าตัดด่วน ผ่าตัดรอวันผ่าตัดเหมือนกัน <coughs> มัน3 วันได้คิวผ่าตัด ผ่าเสร็จนอนโรงพยาบาลคืนหนึ่ง เขาให้ออกมารักษาอยู่ที่บ้าน โอ้ทรมานมากพี่น้อง แผลยังแฉะอยู่เลย ดีนั้นน้องชายอุ้ม ขึ้นรถไปล้างแผลที่อนามัยทุกวัน ทุกวันนี้สงสารน้องชาย เคยให้อสมมาช่วย ล้างแผลให้ทุกวันเพราะว่า แผลนี้ล้างเองไม่ได้เปิดเองไม่ได้หมอบอกนะ คนที่ชำนาญ ติดเชื้อไปมันจะลำบาก คน ทรมานขนาดไหน ทุกวันนี้ทำกับข้าวเอง ซักผ้าเองแต่นั่งบนรถเข็นนะ แล้วก็ถ้าเข้าห้องน้ำก็ มีเก้าอี้เปลี่ยนจากรถเข็นไปนั่งเก้าอี้แล้วซักผ้านั่งซักผ้า สู้จ้ะ หญิงแกร่ง <laughs> สู้สุดชีวิต ไม่ต้องกลัว กระเทยอ่ะ ทนสู้ นะคะ สมัยนี้น่ะ คนเขาทำบุญเยอะ ทำบุญเยอะ รถเข็นนี่ก็ ขอจากโรงพยาบาลนะพี่น้อง ทำเรื่องขอ จากโรงพยาบาล เขาก็มีการช่วยเหลือ เรื่องจริง บางคนน่ะ ช่วยปลอมๆก็มีพี่น้องเอ้ย สมัยเนี้ย กลับมาบังหน้า ที่ไหนได้ เฟก ปลอม จริงๆนะ ไม่หมดพี่น้องมา มังคุด สมัยเนี้ย รู้หน้าไม่รู้ใจ เรื่องจริงค่ะ ซอนย่าอยู่แถวบ้านก็จริงนะมาจากสมุยเนี่ยมาอยู่บ้านเกือบ10 ปีบอมตรง รูซ่ายุบพุงหมด ทุกวันนี้ซอนย่าก็ อยู่กับตัวเองให้มากที่สุด นะครับพี่น้องจริงๆ กับตัวเองรักษาตัวเอง ดูแลตัวเอง สู้ค่ะชีวิตต้องสู้ค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ต้องทออะไรไม่ต้องเอาเรื่องอะไรมาบั่นทอนว่ากูไม่มีกูไม่อะไรยังไง ไม่สู้ ท้ออย่างงนอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะพี่น้องค่ะ ต้องสู้จ้ะ เพราะคนเรามันใช้จ่ายง่ายๆเนี่ย กินได้ อะไรได้ ถ้ามันจะตายอะ ทำอะไรมันก็ตายแป๊บเดียว จริงค่ะ บุญวาสนาเรามาทำมาแค่นี้เราก็ ได้แค่นี้ ถ้าบุญวาสนาเรา มีบุญเก่ากับบุญเก่าเราก็ได้อยู่นาน ครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะกับสาวบ้านป่าพากินนะคะฝากกดไลค์กดแชร์สัญญาด้วยนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า